สวัสดีตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะคนเยอะ
สมุทรสาคร
มาก
คนต่อแถว ปิดทอง เยอะ ที่จอดรถยังหาไม่ได้ไม่มีเลย
เราจะไม่ ขึ้นไปข้างบน
แล้วก็หวัดดีปีใหม่ 2561
จะผูกผ้าสามสีข้างบน
มาผูกผ้าสามสีข้างบนนู้นนะ ขอความมั่นคงเขาหน่อย คนก็เยอะดีนะฮะ หลังปีใหม่นี้จะออกเที่ยวแล้ว
แปะทองเนี่ยเขาให้แปะหันหน้าทางทิศเหนือนะคะ แล้วก็ผูกผ้าสามสีหันไปทางทิศเหนือนะคะ ชีวิตจะได้เหนือคนอื่นเขา
คนเยอะดีอะ ผูกผ้าสามสี
ผูกผ้าสามสีไหนทิศเหนือทางนี้ใช่ไหม
มา ต้องเอาข้างล่างนี่ข้างบนหนาไม่ถึงหรอก
โอ้ยเยอะ
เอาลงไปข้างล่างข้างบนมันนี่
เกือบไม่ถึง
มาครับ คนเยอะดี โอเค